อันนี้ปาริดาทำวุ้นกะทิแบบแตกมันนะ จะใส่กะทิไปเลย เอากะทิ เออ ถ้าเป็นบ้านนอก เราก็อาจจะเรียกว่าเออหัวหางกะทิอะไรอย่างเงี้ย เอาหางกะทิแหละแช่กับ ผงวุ้นตามสัดส่วน ทิ้งไว้สัก สิบนาทีมั้งก็น่าจะพอแล้ว อืม เนาะแช่ผงวุ้นแล้วก็เอามากวนเลย เพราะว่าเราจะเอาแบบกะทิแตกมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่กะทิไปเลย เราไม่ต้องกวนกับน้ำเปล่าก่อน แล้วค่อยเติมกะทิทีหลังอะไรอย่างนั้นนะ อันนี้ไปดาใส่ไปเลย ใช้กะทิกวนไปเลย อันนี้ทำน้ำตาลไหม้เอาไว้นะคะ ปาริดาอยากกินรสชาติแบบหอมน้ำตาลไหม้ อันนี้ปาริดาก็จะเปลี่ยน เทไอ้ที่เรากวนวุ้นเมื่อกี้ มาลงไอ้หม้อน้ำตาลไหม้ เพราะว่าน้ำตาลมันออกแข็งๆ ก็เลย อันนี้ละลายแล้ว ตอนเราใส่ถ้วยหรือใส่พิมพ์อะ ถ้ามันมีฟองเราก็แตะๆให้ฟองมันแตกนะ จะได้สวยๆ หน้าเนียนๆ แตกไหม แตกไหม อันนี้มันสักครู่แล้วเนี่ย หรือไม่ก็ซองออก เอาออก อืม และแล้ววุ้นน้ำตาลไหม้เราก็น่าจะกินได้แล้ว อืม มาดูกัน ตอนนี้ลมก็พัดเย็นแล้ว มันหิวขนมพี่น้อง มันหิวขนม อ่ะ ดูทีละชาม มาลองแงะดูทีละชามเนี่ย ไง แงะออกวะ อ้าว คือบ่ออก <laughs> ชามอย่างแงะเลย แงะเลย แงะเลย บ่ออกอีกอะ ค่ะ บอกพี่น้อง กินเลย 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 ด้านหน้า ด้านหลัง ดู กะทิ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> วุ้นกะทิ น้ำตาลไหม้ แม่ปาริดา อยากแห้งพี่น้อง เฮ็ดกึกกักกึกกักเลย เฮ้ย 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 อืม อืม กะทิหนามาก อืม โอ้ ชอบแบบไหนทำกินเลยได้พี่น้อง ปาริดาต้มแบบไม่ต้องชั่งตวงวัดเลยกะกะเอากะกะเอา ทำบ่อย อืม อืม ยกกิโลดเป็นอย่าง <laughs> คือสิบ่บ่เรียบร้อยแท้ แต่ ไม่มีใครแย่งกินนะ ไม่มีใครแย่งกินนะ กินช้าๆเป็นไหมแม่ปาริดา ไม่มีใครเขาแย่งหรอก อืม มีใครเขาแย่งหรอก กะทิกล่องหนึ่ง น้ำตาล น่าจะห้าทัพพี <laughs> ถ้าน้ำตาลมันอยากขึ้นอ่ะก็ให้มันขึ้นทีเดียว อย่ามันให้อย่าให้มันขึ้นทุกวี่ทุกวันให้มันขึ้นวันนี้วันเดียว อู้ อร่อยที่สุดในสามโลก อืม ไหวป่ะเนี่ย กินหลายโพดป่ะเนี่ย ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ก่อนที่มันจะ หายวับไปกับตา ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม เนี่ยเวลาเวลาปาริดากินวุ้นมันจะอย่างนี้ มันจะไม่มีคำว่าเบรก มันก็จะกินจนหมด เพราะว่าถ้าเหลือเอาไว้ก็คือตามไปกินเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นกินให้มันหมดตรงนี้เลย ล้างบ้านทีเดียว <laughs> เออเดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะคะ เวลาทำน้ำตาลไหม้อะก็ทำเป็นบางส่วนนะ ไม่ใช่เอาน้ำตาลทั้งหมดมาทำเป็นน้ำตาลไหม้นะ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยหวาน เดี๋ยวมันจะขม <laughs> นะ เอาแบ่งบางส่วนมาทำน้ำตาลไหม้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องทำน้ำตาลไหม้นะ อืม แล้วมาเอาความ มาเอาสี มาเอาความหอมมัน แค่นั้น อืม นะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.